นี่จะนั่งดูทีวีทั้งวันเลยใช่ไหม
เป็นอะไรอ่ะตัวเองวันนี้เขาหยุดในวันอาทิตย์ไงก็ดูโทรทัศน์
นี่จะว่าเขาใช่ไหม
ว่าอะไรอ่ะไม่ว่าอะไรเลยอ่ะ
นี่หาว่าเขาแก่ใช่ไหม
ไม่ได้แก
ทำไมต้องทำเสียงสูงแล้วทำไมไม่ไปทำงานบ้านเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนี้นี่ทำหงุดหงิดใส่ใช่ปะไม่เหมือนคนเมื่อก่อนเลยนะเมื่อก่อนตัวเองรักเขามากกว่านี้
ก็เดี๋ยวนี้ตัวเองไม่ให้เขาอ่ะ
ขึ้นเสียงทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเองเป็นอะไรอ่ะตัวเองเป็นอะไร
แล้วเดี๋ยวนี้ตัวเองไม่เห็นรักเขาเหมือนเมื่อก่อนเลยอะ
เหรอก็เนี่ยวันนี้มันวันพักผ่อนวันหยุดตัวเองก็ไม่อยาก
ไม่ต้องมาพูดเดี๋ยวนี้ไม่เคยช่วยเขาทำอะไรเลยอะเอาแต่ดูทีวีดูบอลอะไรดูทำไมแล้วตัวเองเรื่องอะไรอะ เขาเคยดูฮามาโคตรสนุกอะตัวเองเคยดูเรื่องนี้ปะเคยดูกับใคร
อ่ะ เคยดู สนุก ดูคนเดียวเนี่ยถ่ายด้วย
ไปดูกับกิ๊กมาใช่ไหม
เขาไม่เคยไปดูกับกิ๊กเขาดูเนี่ยดูอย่างนี้ตลอดเนี่ย
ร้อนเนาะหิวน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปเอาน้ำให้ค่ะ
เฮ้ยเป็น ทำไมวันนี้ทำตัวดีจังเลยอ่ะทำอะไรผิดมาใช่ไหมใช่ไหมทำอะไรผิดมา
ก็เห็น ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
แอบขโมยเงินเขาไปใช่ไหม
เขาไม่ได้ขโมยตัวเองเป็นอะไรเนี่ยทำไมอารมณ์แปรปรวนจังช่วงเนี้ย
พอเมนมาก็เงี้ยหนักขี้โมโหขี้วีน อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยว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 สับสนไม่รู้จะเอาอะไร ช็อกโกแลตช่วยได้ กินแล้วสมองจะกระตุ้นสารเอนโดรฟิน happy ชีวิตมีสุข คนดู happy ผม happy
ตัวเอง กินช็อกโกแลตไหมคะ
ไม่กินน่ะกินแล้วเดี๋ยวมันก็
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
ลูกเนี้ย จัดให้กินนานแล้ว ผมบอกไว้เลยนะช่วงนี้ผู้ชายต้องทำตัวเป็นมนุษย์ลอรีเอ คอยซึมซับรองรับและไม่ไหลย้อนกลับ เชื่อผมแล้วจะฟินแบบผมอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
มาเดี๋ยวเขาก็รอดมาไอ้ช็อกโกแลตหมดแล้วนะ เหลืออย่างอื่น